พระสุภัททปริพาชก คือผู้ได้รับการยกย่องให้เป็น ปัจฉิมสาวก หรือพระสาวกองค์สุดท้าย ที่พระโคตมพุทธเจ้าทรงบวชให้ด้วยพระองค์เอง และเป็นพระอรหันต์องค์สุดท้ายในสมัยพุทธกาล เรื่องราวของท่านเป็นเครื่องยืนยันถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระพุทธองค์ ที่ทรงมีต่อสรรพสัตว์จนถึงวาระสุดท้าย และเป็นบทพิสูจน์ว่า ประตูสู่พระนิพพานนั้นเปิดอยู่เสมอสำหรับผู้มีศรัทธาและความเพียร เดิมทีสุภัททะเป็นพราหมณ์ผู้มีชื่อเสียง และเป็นที่นับถือในเมืองกุสินารา ต่อมาได้สละเพศฆราวาสออกบวชเป็นปริพาชก สุภัททปริพาชกได้ศึกษาลัทธิความเชื่อต่างๆมาเป็นเวลานาน แต่ก็ยังคงมีความสงสัยในใจ เกี่ยวกับคำสอนของเจ้าลัทธิทั้งหก สุภัททปริพาชกได้ทราบข่าวการจะปรินิพพานของพระพุทธองค์ จึงบังเกิดความคิดว่า นี่เป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้ไขข้อข้องใจที่ค้างคามานาน จึงรีบเดินทางไปยังสาลวโนทยาน เพื่อขอเข้าเฝ้า เมื่อไปถึงพระอานนท์พุทธอุปถากได้ทัดทานไว้ถึงสามครั้ง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณและพระญาณอันอย่างรู้ทุกสิ่ง พระพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่า สุภัททะไม่ได้มาเพื่อเบียดเบียนเรา แต่มาเพื่อต้องการจะรู้ธรรม เมื่อได้เข้าเฝ้า สุภัททปริพาชกได้ทูลถามถึงข้อสงสัยของตนว่า บรรดาเจ้าลัทธิต่างๆนั้น ได้ตรัสรู้จริงตามที่ตนเองประกาศไว้หรือไม่ พระพุทธองค์ทรงมิได้ตอบโดยตรงว่าใครตรัสรู้หรือไม่ แต่ทรงแสดงธรรมอันเป็นหัวใจสำคัญแห่งพระพุทธศาสนา แก่สุภัททะ ถึงแก่นแท้ของพระธรรมเทศนานี้คือ การชี้ให้เห็นว่า หนทางแห่งการดับทุกข์ และการบรรลุเป็นพระอริยบุคคลนั้น มีอยู่จริงและมีอยู่เพียงในคำสอนของพระองค์เท่านั้น ซึ่งก็คืออริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง เมื่อได้สดับพระธรรมเทศนา สุภัททะก็เกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่ง มีดวงตาเห็นธรรม และได้ทูลขอบรรพชาอุปสมบทในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าได้ประทาน เอหิภิกขุอุปสัมปทาให้แก่สุภัททะ เป็นกรณีพิเศษ หลังจากบวชแล้ว พระสุภัททะได้หลีกเร้นไปทำความเพียรเพียงลำพังในบริเวณนั้น และด้วยความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้า ท่านก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในค่ำคืนนั้นเอง ก่อนที่พระพุทธองค์จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน